สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพรมั่งมูลค่ะ
สวัสดีครับ ผมวุฒิอัมพันธ์ครับ
ขณะนี้นะคะเราอยู่ในงานเลี้ยงขอบคุณผู้เกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณ 2554 ค่ะ ซึ่งงานจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 16 กันยายน 2554 ณ ห้องคอนเวนชั่น อาคารศูนย์มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ พี่วุฒิงานในวันนี้มีลำดับการยังไงบ้างคะ
ครับ สำหรับในกำหนดการนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะครับผู้เกษียณอายุราชการ ผู้บริหารแขกผู้มีเกียรตินะครับ ตลอดจนบุคลากรก็จะมาลงทะเบียนนะครับบริเวณหน้างาน จากนั้นนะครับในเวลา 9 นาฬิกาก็จะเป็นพิธีสงฆ์นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์แล้วนะครับรองอธิการบดีวิทยาเขตกำแพงแสน รองศาสตราจารย์ดรสมบัติชินวงศ์นะครับ ก็ได้กล่าวเปิดงาน ตามด้วยบรรยายพิเศษ จากวิทยากรชื่อดังนะครับ ในหัวข้อบรรยายเรื่องสุขใจวัยเกษียณ โดยรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาครับ
ค่ะ และในเมื่อตอนเที่ยงนะคะ เราก็ได้มีการรับประทานอาหารร่วมกัน จากนั้นตัวแทนผู้เกษียณกล่าวขอบคุณแขกผู้มาร่วมงาน และลำดับต่อไปประธานชมรมมก.อาวุโส กล่าวต้อนรับ และมีวิดีทัศน์จากใจผู้เกษียณนะคะ ค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีการแสดงบนเวทีด้วยค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมภายในงานกันเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พวกเราคิดว่าคงไม่เฉพาะผู้ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการ
สวาคา
แต่พวก เราทุกคนคิดว่าจำเป็นที่จะต้องเตรียม ตัวเตรียมใจสักวันก็ขออนุญาตเปิดงานผมไม่เสวนานะครับเล็กๆเพื่อกำลังจะพวกเราเกษียณอายุราชการแต่พวกเราทุกคนคิดว่าจำเป็นที่จะต้องเตรียม ตัวเตรียมใจสักวันก็ขออนุญาตเปิดงาน
เราทำอะไรเยอะแยะมากมายไก่กองแล้วนะฮะแล้วไม่จำเป็นต้องเอา title อะไรต่างๆเข้ามา
เสวนา นะครับเล็กๆเพื่อ พวกเราทุกคน ขอบพระคุณครับ
ในขณะที่หลายคนทำ title เราก็เป็นคนที่โปร่งนะตำแหน่งตำแหน่งอะไรเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ยึดติดอะไรทั้งสิ้นถ้าเรายึดติดเนี่ยมันก็ไปยากนะฮะเอาละครับขอเริ่มต้นตรงนี้ก็แล้วกัน นะฮะ คือเราจะพูดถึงว่าใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขหลังเกษียณ เตรียมพร้อมให้ครบด้านเพื่อสร้างความสุขให้เป็นกำไรของชีวิตคำนี้นะฮะอยากให้ทุกคนคิด
วันนี้หลายท่านที่มาในห้องนี้นะครับในโอกาสหน้าเราก็จะได้ ติดดอกเหมือนกันนะพี่อ้วนนะ ที่บางขอบขอให้อยู่ให้ถึงนะครับ เรียนเชิญ พี่ๆน้องๆนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ค่ะ และนี่ก็คือภาพประทับใจทั้งหมดในงานของวันนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้เกษียณอายุทุกท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขตลอดไปค่ะ จงชนะคงอมรสังถ่ายภาพนันทพรมากมล
วุฒิอัมพันธ์งานวิเทศและประชาสัมพันธ์รายงานครับ
ขอบคุณค่ะ